โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมแล้วนะครับแชงคูนนะครับ ผมจะมาแจก skin ตัวนี้นะครับพ่อหนุ่มกับหมีของเขานะครับ หล่อเลยครับ ตลอดเดี๋ยวผมเอามีดมาก่อน อาวุธ มีกระบอง เอามีด ซึ่ง ไอเนี่ยจะเป็นตัวเกมที่ผมดาวน์โหลดมาแล้วผมก็ไปลง skin นี่ skin ตัวแรก แล้วก็มีอีก เยอะอยู่ เดี๋ยวให้ดู ตัวที่1 2 3 4มี4ตัว เราเอาพ่อหนุ่ม เนี่ยเท่จัดแล้ว ขอลองฆ่าคนหน่อยนะ คนนี้แล้วกันดูเก่า แค่นี้ก็ตัด ตายยังไง โอ้ตายละแค่นี้ก็กระจอก กระจอกเกิน เดี๋ยววันนี้พาไปป่วน ขอเสก GTR ก่อน R34 นะ R34 R34 ยังไม่ได้ใส่เครื่องนะ นี่ครับ R34 เฮ้ย R34 คันนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่อง มันจะเป็นแบบเครื่องรถเก๋งไง มันคือมอสนะครับ เฮ้ยยังไงเนี่ย เอางี้ มาแบบพระเอกลิเกเลย เฮ้ยเก๋าอ่ะ ลุกขึ้นมาสู้กันต่อดิ เฮ้ยโดนต่อยเฮ้ย ไอ้ค้างค้างค้างคนค้าง นี่อ่ะ อันนี้ก็เก๋าดี อ้าวเก๋าเก๋า เฮ้ยไม่เอาไม่เอา เอาละครับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วไปละ จะ4 นาทีแล้ว นี่ครับ skin ตัวนี้หล่อมาก เดี๋ยวผมมาแจก ได้